กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้ซึ่งมีนิสัยใจเร็วด่วนได้ ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใด ล้วนไม่สามารถสงบจิตสงบใจ เพราะต้องเร่งรัด ให้ทุกสิ่งเป็นไปดังใจตนเสมอ ครั้งหนึ่งเขานัดกับคนรักของเขา ที่ใต้ต้นไม้ แต่ทว่า มาก่อนเวลานัดมากเกินไป ด้วยนิสัยใจร้อนไม่ชอบรอใคร จึงทำให้เขานั้น เดินวนไปวนมา กระสับกระส่ายอยู่ใต้ต้นไม้แห่งนั้น ยามนั้นเอง ปรากฏอาจารย์เซน ซึ่งแท้จริงแล้ว เป็นเซียนวิเศษผู้หนึ่ง เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของชายหนุ่มผู้นั้น พร้อมทั้งยื่นวัตถุทรงกลม ชิ้นหนึ่งให้ พลางกล่าวว่า นี่คือของวิเศษ หากเจ้าไม่ชอบการรอคอยแล้วแล้วก็ เจ้าก็จงหมุนปุ่มนี้ ไปทางขวาหนึ่งรอบ เจ้าก็จะสามารถย่นระยะเวลา จากความเป็นจริง ให้เร็วขึ้นได้ตามที่เจ้าต้องการ เมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้น ยังคงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เมื่อเขาลองหมุนปุ่มไปตามคำบอก พลันคนรักของเขา ก็ปรากฏตัวขึ้น ทั้งยังส่งสายตาหวานซึ้ง ให้กับเขาอีกด้วย ในใจของชายหนุ่มนั้น บังเกิดความอยากครอบครอง จึงคิดว่า หากเร่งเวลาไปจนทั้งสอง แต่งงานกันแล้วแล้วก็คงจะดีมากเลยทีเดียว จากนั้น ชายหนุ่มจึงได้หมุนปุ่ม ไปอีกรอบหนึ่ง ก็พลันพบว่า ตนเองนั้น ได้กลายเป็นเจ้าบ่าว อยู่ในงานแต่งงานอันเลิศหรู อลังการเสียแล้ว ส่วนคนรักของเขานั้น ก็อยู่ในชุดเจ้าสาวที่งดงาม รายล้อมไปด้วยแขกมากมาย จากนั้น ชายหนุ่มจึงคิดที่จะอยากใช้เวลา อยู่กับเจ้าสาวของเขา ในห้องหอตามลำพัง จึงได้หมุนปุ่มอีกครั้ง แล้วหลังจากนั้น ชายหนุ่มก็ยังคงหมุนปุ่มวิเศษไปเรื่อยๆ ไปถึงตอนที่เขามีบุตรชาย กระทั่งมีหลานชาย ทั้งยังไม่ใช่เพียงคนเดียว แต่มีบุตรหลานเต็มบ้าน กระทั่งบุตรหลานของเขานั้น ได้สร้างเนื้อสร้างตัว กลายเป็นขุนนางใหญ่ ไปปกครองทั่วทุกสารทิศ ผู้คนก็ต่างพากันเคารพนับถือ ถึงตอนนี้ ในใจของชายหนุ่มนั้น เต็มไปด้วยความปิติยินดี จากนั้น เมื่อหมุนปุ่มอีกรอบ ชายหนุ่มกลับกลายเป็นเฒ่าชรา โรคร้ายรุมเร้า นอนรอความตายอยู่บนเตียง บรรดาบุตรหลานอกตัญญูบางส่วน ก็พากันมาขนทรัพย์สินภายในบ้านออกไปจนเกลี้ยง ทั้งยังใจดำอำมหิต ได้นำเฒ่าชรา ไปทิ้งไว้ที่ชายป่า ชายหนุ่มที่ตอนนี้ทั้งชราและทั้งป่วย อดอยากหิวโหยค่อยๆอ่อนแรงลง ลมหายใจก็ขาดช่วง ก้าวเข้าสู่ความตายทีละน้อย ถึงตอนนี้ ชายหนุ่มเริ่มแตกตื่น ตกใจจนขนหัวลุก หยาดเหงื่อก็ไหลโซมกาย เป็นอย่างไรบ้าง เสียงอาจารย์เซนดังขึ้น พ่อหนุ่มท่านยังอยากให้เวลา หมุนไปอย่างรวดเร็วอยู่หรือไม่ ชายหนุ่มก็ตอบอย่างทอดอาลัย ข้าจวนจะจบชีวิตแล้ว ยังจะต้องการให้เวลา หมุนไปเร็วอันใดอีกเล่า อาจารย์เซนจึงได้รับของวิเศษ จากมือของชายหนุ่มกลับคืนมา พลันทุกสิ่งล้วนกลับคืนสู่สภาพเดิม พาชายหนุ่มย้อนกลับไปตอนที่เขา ยังคงยืนรอคนรักที่ใต้ต้นไม้ ในยามนั้นชายหนุ่มจึงค่อยๆสัมผัสถึงความอบอุ่น ของแสงแดดที่สาดส่องลงมา สลับกับเสียงร้องอันไพเราะของนกน้อย มองเห็นผีเสื้อที่โผบิน เหนือมวลดอกไม้ เป็นครั้งแรกที่ชายหนุ่มรู้สึกว่า การรอคอยอะไรบางอย่างนั้น ถือเป็นความสุขที่หอมหวานประการหนึ่ง นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต สิ่งที่นิทานเรื่องนี้ต้องการจะบอกกับเราก็คือ ถ้าเราต้องการอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ความสำเร็จ ความรัก ครอบครัว หรือเรื่องอื่นๆ ทุกสิ่งที่เราต้องการนั้น ล้วนแต่ต้องอาศัยเวลาในการสร้าง และทำมันขึ้นมาทั้งนั้น บางอย่าง อาจจะต้องใช้เวลามาก บางอย่าง อาจจะใช้เวลาน้อยกว่า แต่สุดท้ายแล้ว เราจะต้องรู้จักที่จะรอ เวลาที่เหมาะสม ถ้าเราใจร้อน คิดอยากได้นั่น อยากได้นี่ แบบรวดเร็ว โดยไม่สนใจว่า วิธีการที่จะได้มันมานั้น จะเป็นวิธีใดก็ตาม ผลก็คือเราอาจจะไม่ได้สิ่งนั้น ตามที่เราต้องการก็ได้ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม นอกจากนี้ในช่วงเวลาทุกช่วงของชีวิตเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาทำงาน เวลารอ ทุกช่วงเวลาล้วนเต็มไปด้วยสิ่งที่จะทำให้เรา ได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และเต็มไปด้วยความสุขที่รอเรา มาพบมาเจอกับมัน อยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ดังนั้นจงใช้เวลาทุกช่วงในการเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ ดื่มด่ำกับความสุขเล็กๆน้อยๆ รอบๆตัวของเรา ในระหว่างที่เรา กำลังรออะไรบางอย่าง แล้วความสุขก็จะเกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ใช่เกิดขึ้นตอนที่เรา ได้สิ่งที่เราต้องการเท่านั้น